สวัสดีนะครับ วันนี้ช่องไอพนีจรนะครับโดยผมนาอิฟนะครับ จะพาคุณผู้ชมมา
มาเวว
รับชมนะครับ ฝีมือคุณยายนะครับ ก็คือแม่ยายของผมนะครับ
มาเวว
ผม ทำข้าวเหนียวห่อกล้วยนะครับ
มาเวว
ผม สูตรโบราณนะครับ สไตล์ปักใต้นะครับ
ใจหมักใจเดี๋ยวนี้ไป
ผม แล้วก็มารับชมกันเลยนะครับ
ย่ำ เนี่ยย่ำก็อ่าช่วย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 ไว้ไว้ไว้นั่นแม่
เออ เอา
ช่วยไว้เลยไอ้นั่นไม่นั่นที่ เดี๋ยวล่างน้ำที่นั่นสักโลหกโลเจ็ดก็กะเรียว่านั่นถังหัวถังห้างไง
อย่างนั้นเลย
ไม่น้ำมาแล้วใส่มามาเกิน
อ๋อ
ทำเนี่ยนี่ก็ใส่น้ำตีอีกเลย อ่า อยากได้รูปไปกลางนี่ทำกลางรูปเป็น
ปานุเบลปานุเบล
ดีวันไง
ปานุเบลว่างปานุบะ
นี่นี่
ไปชอบเรื่องนี้เหมือน
รูปไปเอาอะไรมาใส่แล้ว
ไอ้บอกว่ามาไปแล้วให้มากันนะ
ใส่
สายเขียว
เดี๋ยวเรื่องของกินนะ
ฮะ
กินเนี่ยนี่ไม่ไหมแล้วเนี่ยเป็น
เดี๋ยวเรื่อง พี่อยากกิน
ไม่เนี่ยหมวง
เนื้อหวง แมว อยากกินน้ำที่แบบ ม่วง
เนี่ยกินกับกล้วยนี่
อีอีอีเหลา
อ่ะ
ก็ยังไม่ให้กิน
เออมันว่ามันอยากกินไอ้นั่นอะไรเดี๋ยวตุนกินสีข้าวอ่ะ ว่าลุงกินเอออันนั้นทำไม่ดี ไปซื้อให้ดี
ครับ
ในคนนั่งข้ายาเลยมาท่ายเด็ดเป็ดนะ มาท่ายหน้าบ้านบัวรีบมากันในหน้าอันกัน
โอ้
โมเราป่านี้กินข้าวอะไรเสร็จก็เรียว เก็บกุ้งข้าวกันที่ซ้ำนุ่งข้าวกันแล้ว
บอกพักนั่ง ดี
ไปเลยนั่งกลางแปลงเลย ใจเลยโทรทัศน์อะไรก็ไม่มีกว้างแต่วิทยุ วิทยุก็ไปกว้างบ้านเพื่อนก็นู้น เอามาใหม่คุยเอามานี่กันเถอะ
มีไหมเยอะ
โอ้ไม่อะไรนี่ เห็นแต่ว่า เล็กกับบาดีจะเป็น
อืม
ลงเมื่อเดือนแปดกูน่าอย่ามาเดี๋ยวนะ อันตรายกับ
ตัวไม่ร้อนเนอะ
อย่ามาเยียบหน้ามานี่นะ
เรียกไปเพราะจะเย็บทุกวัน เพราะไปนั่นเจอจุ่มอยู่
เปิดไฟจากขึ้นมา
เดี๋ยว
เปิดเปิดจบกัน
กล้วยแดงอยู่
ฮะ เนี่ยอะไรวะนะ
อืม บ่น้ำนี่บ่น้ำตาล บ่น้ำตาลเลย